ฟังเสียง ว่าทำเมนูขี้เหล็ก บัมบัมใส่น้ำยะนางเหรอแล้วเราเปิดแก๊ส เราจะตำพริกแห้งกระชายอ้าวตำหอม ตำบุบบุบ นี่เราจะใช้แคบหมูในการทำแกงขี้เหล็กแล้วใส่มะเขือพวง ขมเจอขมมันจะไม่ขม ใส่ทำไมอ่ะ ปลาร้ามาใส่ไปแล้วหลังจากที่ตำ หอมหอมยังไม่มีอะไรเลยมีแค่น้ำยะนางบอกหอมไว้ก่อนแล้ว นี่ปลาร้า แซ่บนัวโหอยากเอาไปฉีกมากเลยดูดิ ก็จะน้ำปลาร้าลงไป เฮ้ย หอมมากเลยปลาร้า ทำไปตามสูตรไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรไหมใส่ไปแล้ว เสียเวลาเดี๋ยวสุกไม่ทัน ครั้งแรกจะกินได้ปะล่ะอืมโอเคไม่ต้องรอแล้วใส่ไปเลยเดี๋ยวสุกไม่ทันว้ายหอมหอมหอมทีนี้ก็รอมันเดือดว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะแล้วเราก็ใส่แคบหมูต้องปรุงอะไรไหมเดี๋ยวต้องถามก่อนเดือดแล้วจ้าผงนัวใส่ลงไปตามชอบเมื่อกี้ใส่ไปแล้วช้อนหนึ่งเต็มๆแกงง่ายๆแบบนี้เหรอแต่มันจะอร่อยไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง รอมันเปื่อยปะรอมะเขือเปื่อย มะเขือเปื่อยมะเขือมะเขือพวงเปื่อย อุ้ยหอมหอมหอมมากเลยหอมปลาร้านัวๆจ้าเดี๋ยวละจ้า อย่างร้อนเลยอ่ะโอ้ยถุงมือหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ น่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะปิดงบแล้วนะใส่แคบหมูลงไป ฟังเสียง ว้าว หมดเลยจบ จบข่าว